สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมษนะคะ ดูได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูดีกว่าว่าในภาพรวมนะดวงชะตาในภาพรวม ของคนลัคนาราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน 2567 นี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> The King of Pentacles ว้าว ตัวแรกมาก็ฮาลูฮาลาเลยนะคะ โอ้ย The Empress สองใบพอแล้วปะ <laughs> สำหรับคนราศีเมษ แม่บอกว่าสองใบก็น่าจะพอแล้วแหละ เอ้ย Queen Knight of Cups สามใบพอแล้วปะ <laughs> เอาสามใบก่อนนะ คนราศีเมษเดี๋ยวแม่หมอต้องบอกว่าเดี๋ยวแม่หมอจะต้องย้ายมาอยู่ราศีเมษสักพักหนึ่ง <laughs> เพราะรู้สึกว่าโอ้โหดวงแบบเจ้าสัว ดวงคุณนายอ่ะดวงมาดามอ่ะกำลังมาเจิดจรัสเลยนะคะ เป็นเดือนแห่งมหาโชคมหาลาภของคุณก็ได้นะเดือนแห่งความเป็นเศรษฐีนีเดือนแห่งความเป็นราชาเศรษฐีเดือนแห่งความที่จะสุขสมหวังในเรื่องของโภคทรัพย์ รวมถึงในเรื่องของความรักอ่ะเปิดให้มันครบ5ใบก่อนแล้วกันนะ <laughs> 7เหรียญ4ถ้วย ดีๆนะคือแบบ เขาเรียกว่า เป็นคนที่ รวยคู่ รวยเงินนะในดวงชะตาของคุณเนี่ย มีคนให้เข้ามาเลือกเยอะแต่ละคนฐานะดีเหมือนกันนะคะแต่ละคนเป็นแบบถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคุณก็ได้เจอผู้หญิงที่เป็นแบบ เจ้านงเจ้านางมาดงมาดามอะไรเงี้ยพร้อมเปย์อ่ะ พร้อมเปย์นะคุณได้เจอคนที่เป็นเศรษฐีนี้ พร้อมเปย์คุณ ไม่ได้คนเดียวด้วยนะหลายคน คุณผู้หญิงคุณก็จะได้เจอคุณผู้ชายหนุ่มรูปงามแต่งตัวดีสะอดสะอง ใช้เครื่องหอมอะไรที่มันแบบ ดูดีอ่ะดูดีอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่ฐานะโคตรจะมั่งคั่งอ่ะ มันเหมือนคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นคู่กิ่งทองใบหยกเลยเนอะ ในเดือนนี้นะ คู่รักของคุณที่คุณรอคอยอยู่เนี่ย เขาจะเดินทางมาหาคุณ เขาจะมามอบ ความร่ำรวยมั่งคั่งให้กับคุณน่ะ ทีนี้ มันมีหลายคนไง คุณก็ต้องเลือกเอาสักคนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่ น้ำขึ้นน่ะ <laughs> ให้รีบตัก อย่ารอจนน้ำมันแห้งนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันได้ตักเพราะคุณดูจะมี ข้อจำกัดขอบเขตกรอบในการเลือกคนน่ะค่อนข้างจะสูงนะคะ บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนผู้รักมากดีอยู่แล้วก็ได้นะเป็นคนที่ต้องเลือกแบบ เขาเรียกว่าฐานะต้องเท่าเทียมอายุต้องเท่าเทียมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่บางครั้งในความเป็นคู่เนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดมาว่าอายุจะต้องเท่ากับคุณฐานะจะต้องเสมอกับคุณเสมอไปเนาะมันเป็นเรื่องของบุญเรื่องคู่อ่ะบุญกรรมในเรื่องของคู่ตั้งแต่อดีตชาติมา คุณจะไปกำหนดแบบนั้นไม่ได้ถ้าไปกำหนดแบบนั้นนะทุกคนก็ คงกำหนดเหมือนกันนะขอคู่รวยสวยหล่อ perfect อะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะแต่ในที่นี้คุณได้ไง คุณไม่จำเป็นต้องขออะแต่คู่ของคุณเป็นลักษณะแบบนี้จริงๆนะ รวยดูดีคุณผู้ชายอาจจะได้ผู้หญิงที่แบบสะอดสะองแต่อาจจะจ้ำม่ำหน่อยนึงนะคะอาจจะขาวอวบอะขาวอวบแบบมาดคุณนายนะคะหรือเป็นคนที่มียศมีศักดิ์สูงก็ได้รวมถึงในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่มียศศักดิ์สูงที่จะขยับฐานะของคุณได้นะคะบางคนอาจจะได้เจ้าชายบางคนอาจจะได้เจ้าหญิงบางคนอาจจะได้เป็นคุณหญิง คุณชายหม่อมราชวงศ์หม่อมหญิงอะไรก็แล้วแต่น่ะ มันจะมีการขยับขึ้นมาถ้าคุณบอกว่าไม่มีแม่หมอ ฉันไม่มีคนรักไม่สนใจด้วยถ้าคุณไม่มีตรงนี้กิจการที่คุณทำเองอยู่เนี่ย คุณจะได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนจาก องค์กรต่างๆคนต่างๆทำให้ธุรกิจของคุณน่ะไปได้ถึงระดับ100 ล้านขึ้นไปได้เลยนะคะ หรือดวงชะตาของคุณเองเนี่ยคุณอาจจะได้เจอคนที่มี ความสูงศักดิ์มีลักษณะสูงศักดิ์มาอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณน่ะมาช่วยเหลือคุณให้คุณได้มีชีวิตที่อยู่อย่างสุขสบายอ่ะบางคนอาจจะได้บุตรบุญธรรมลูกบุญธรรมน้องบุญธรรมแม่บุญธรรมพ่อบุญธรรมอะไรก็แล้วแต่นะมันจะมีเข้ามานะคะแล้วทำให้ฐานะของคุณยศศักดิ์ของคุณมันแปรเปลี่ยนไปนะคะ แต่เท่าที่เห็นชัดๆเลยคือ แม่หมอเห็นแต่ความเป็นเศรษฐีนีความเป็นคุณนายความเป็นเจ้าสัวความสุขสบายความมั่งคั่งความนั่งอยู่บนกองเงินกองทองกองมรดกกองทรัพย์สินที่คุณมีชีวิตโคตรจะสุขสบายอะค่ะ และโดยที่มาจากคนรักคู่ครองค่อนข้างจะสูงมากคู่ของคุณเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลกันนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ แต่อย่างที่บอกอะถ้าคุณเจอแบบหลายๆคนแล้วสถานะมันเท่าเทียมกันน่ะ คุณก็ต้องเลือกเอาสักคนหนึ่งเพราะว่าคู่มาแล้วก็ให้รีบคว้านะคะคู่มันไม่ได้อยู่ทั้งกับคุณทั้งตลอดชีวิตมันจะมาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วแป๊บๆบางคนตลอดปีนั้นอะดวงคู่เข้า มันก็จะเข้ามาแหละค่ะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเข้า365วันปะมันอาจจะเข้าเป็นเดือนๆไปไอเดือนนั้นที่คุณเจอแล้วคุณรู้สึกว่ามันดี ก็คว้าเอาเลยนะคะ อันนี้แนะนำไปก่อนนะ เพราะมันมีแต่ความดีความโชคดีในเรื่องของเงินทองในเรื่องของทรัพย์สินน่ะ เขาเรียกว่าดวงมหาโชคมหาลาภ เข้าสู่ดวงชะตา ประมาณนั้นแหละค่ะบางคนมีเกณฑ์ตั้งท้องได้บุตร ใครที่อยากจะได้บุตร ก่อนหน้านั้น ไม่เคยจะได้บุตรเลยยังไงก็ไม่ได้บุตร เดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้บุตรนะคะได้บุตรเป็นอภิชาติบุตรบุตรเก่งบุตรดีบุตรฉลาดบุตรเรียนดีระดับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแหละ คุณจะได้ตรงนั้นมานะคะ หนึ่งดาบ <coughs> The Tower ทุกสิ่งทุกอย่างดูมันเกิดขึ้นรวดเร็วเนาะ ดูมันเกิดขึ้นแบบปุบปับอะแล้วมันเหมือนกับ ชีวิตคุณอะมักจะเจออะไรที่มัน เหนือความคาดหมาย เหนือความคาดหมายนะคะ <laughs> รู้นะใครมาอ่านไพ่ <laughs> ถ้าพูดไม่ชัดมีอยู่โอ้เดียวนี่แหละค่ะที่สยามเทวาธิราชนะคะ คุณจะได้เจออะไรที่มันเหนือความคาดหมายได้เจออะไรที่มันต้องตัดสินใจปุบปับอ่ะ อยู่ดีๆมีเศรษฐีมาขอคุณแต่งงานเนี่ยมันคือการตัดสินใจที่ปุบปับอยู่ดีๆมีสองคนสูสีกันเข้ามาหาคุณอ่ะ คุณก็ต้องตัดสินใจแล้วล่ะค่ะจะเอาหรือไม่เอาณเวลานั้น อยู่ดีๆมีคนมายื่นเสนองานให้คุณตุ้มก้อนใหญ่พร้อมกับตำแหน่งให้คุณอ่ะ เชิญคุณกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเชิญคุณกลับมาเป็นสสอีกครั้งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการตัดสินใจที่ฉับพลัน แล้วคุณจะต้องตัดสินใจทำแต่เชื่อว่าคุณจะตัดสินใจได้นะคะตัดสินใจได้สำหรับใครที่อยากจะมีบุตรเนี่ยเขาอาจจะแนะนำว่าคุณอาจจะต้องไปทำกิฟต์สักหน่อยไหม ถ้าคุณเป็นคนที่ก่อนหน้านั้นเป็นคนที่มีบุตรยากนะคะก็แนะนำว่าให้คุณไปทำกิฟต์แล้วคุณจะได้บุตรมา ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เกี่ยวกับพวก โภคทรัพย์ใหญ่ๆอ่ะ พวกสวนไร่นา รีสอร์ทอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้ตรงนั้นมานะคะ <coughs> The Moon อึมครึมอะไรเอ่ย เจ็ดไม้เท้า <laughs> บางคนน่ะมียศศักดิ์มีฐานะพร้อมแต่มันไม่มีความสุขทางใจล่ะคะ มันก็มีนะ อย่างเช่นบางคนอาจจะเป็นระดับ เชื้อพระวงศ์สูงๆมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมีตำแหน่งมีทุกอย่างพร้อมแหละแต่ความสุขทางใจคุณอาจจะหาไม่เจอ แต่ทุกชีวิตมันไม่สามารถที่จะกำหนดความ perfect ได้ไง บางคนจนน่ะ ความสุขทางใจก็ยังไม่มีเลยก็สู้รวยแล้วไม่มีความสุขทางใจจะดีกว่าไหมถ้าให้เลือกนะมันเหมือนกับบางครั้งอ่ะบางคนนะคุณอาจจะต้องเลือก ระหว่างความสุขกับฐานันดรศักดิ์ กับความมั่งคั่งร่ำรวยก็ได้นะคะด้วยหนึ่งดาบมาพร้อมกับ ความสุขทางใจ หรือมีงานบางอย่างให้คุณทำคุณจะเลือกระหว่าง เอากับไม่เอา มันเหมือนกับ ใจคุณใจหนึ่งคุณอาจจะไม่อยากได้ แต่คุณจำจะต้องเอา เพื่ออะไรก็ไม่รู้แหละค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักอย่างที่บอกบางคนเนี่ย ได้รักมาแหละแต่มันอาจจะต้องแลกกับ อิสรภาพเหรอ แลกกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องสูญเสียไปในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของความสุขก็ได้หรือคุณรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยถ้าคุณแต่งงานกับคนนี้แน่นอนในความมั่งคั่งคุณมีแหละ แต่เขาอาจจะไม่ได้มีคนเดียวป่ะ เขาอาจจะมีหลายๆคน และนั่นหมายความว่าความสุขทางใจนะคุณอาจจะไม่มีก็ได้ แต่ตามหน้าไพ่เหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าคุณได้คู่ร่ำรวยเนี่ย ต่อให้มันจะไม่ได้มีความสุข ตามที่คุณปรารถนาเนี่ย ก็ยังดีไงก็ยังดีเพราะต่อให้คุณเลือกคนจนมาคุณก็ไม่มีความสุขทางใจอยู่ดีอ่ะ มันเหมือนกับคุณจะเอาคนจนหรือคุณจะเอาคนรวยสุดท้ายคุณก็ทุกข์ใจอยู่ดี ดังนั้นมันเหมือนกับว่าคุณต้องเลือกตัดสินใจคุณจะเอาคนจนหรือคุณจะเอาคนรวย แล้วแม่หมอก็เชื่อว่าคุณจะตัดสินใจได้แหละค่ะว่าคุณจะเอาใคร มันก็ต้องเลือก The Empress กับ King of Pentacles อยู่แล้วเนาะถ้าหมายว่าคบคนรวยกับคบคนจนเนี่ย มันก็ทุกข์ใจเหมือนกันอ่ะก็เลือกคนรวยไปซะดีกว่า พูดง่ายๆต่อให้คุณจะเอาคนรวยเขาก็อาจจะมีหลากหลายคนต่อให้คุณจะเอาคนจนเขาก็อาจจะมีหลากหลายคน แต่ในที่สุด ถ้าตามหน้าไพ่แม่หมอมองว่าคุณจะเลือกความมั่งคั่ง คุณจะเลือกยศศักดิ์คุณจะเลือกตำแหน่งแม้ว่า คุณจะรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่คุณได้มา แต่คุณก็จะเลือก มันเหมือนกับสี่ถ้วยอ่ะ สี่ถ้วยกับเดอะมูนอ่ะ มันไม่ได้ดังใจหวังคุณสักเท่าไหร่นะคะ <coughs> เหมือนกับคุณไปซื้อของคุณได้ของชิ้นหนึ่งมาที่มันมีมูลค่ามากๆแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าลายนี้มันไม่ได้ถูกใจคุณเท่าไหร่แต่มันเป็นของที่มีมูลค่าสวยดูดีมากอย่างเงี้ยค่ะถามว่ามันดีครบถ้วนไหมมันก็ดีนะเพียงแต่เขาบอกว่าสี่ถ้วยเนี่ยคุณลองลดดีกรีความต้องการของคุณอะลงมาสักหน่อยหนึ่งอะคุณก็จะรู้สึกว่า perfect นะ ต่อดีกว่า เอาเป็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณแหละค่ะ แต่บางคนนะอาจจะได้มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้ขยับฐานะเปลี่ยน เป็นมียศมีศักดิ์ที่สูงแล้วได้เข้าสู่เชื้อพระวงศ์ก็ได้นะของไทยของนอกก็ได้หมด แต่ว่าเข้าไปแล้วอ่ะมันจะต้องไปอินุงตุงนางกับคนอื่นๆอ่ะ สมมติเขามีสนมอยู่เขามีเมียอยู่ 4-5 คน 10-20 คน 3-4-40 คนแล้วแต่นะคะอย่างพวกดูไบหรือว่าพวกอะไรอย่างเงี้ย พื้นฐานเนี่ยอย่างพวกอิสลามที่เป็นพวกแขกๆนะเขาก็จะพื้นฐาน4 คนขั้นต่ำที่เขาจะได้อยู่แล้วถูกป่ะซึ่งเขาอาจจะมีมากกว่านั้นนั่นหมายความว่า ในความสุขตรงเนี้ยมันอาจจะอินตรงนางตรงนี้ได้ไงมันอาจจะไม่ถูกใจคุณแต่ความมั่งคั่งอ่ะคุณจัดมาเต็ม รวยในเรื่องของโภคทรัพย์รวยในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานดีเลิศในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงแต่ในด้านความสุขทางใจนั้นหายากบางคนนะเป็นคนที่ อาจจะมีพร้อมสักทุกอย่างเลย ฐานะยศศักดิ์เงินทองความรักอาจจะไม่ได้สุขสักเท่าไหร่แต่คือมีพร้อมยกเว้นบุตรไม่มี อันนี้มันเป็นวงกรรมของแต่ละคนนะ ถ้าวัยคุณเกินแล้วคุณก็อาจจะรับเป็นบุตรบุญธรรมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าตามหน้าไพ่เขาบอกแบบนี้มันเหมือนกับว่าชีวิตคุณอ่ะมันจะไม่ได้มีอะไรสมหวังอย่างน้อยหนึ่งอย่างอ่ะไม่เรื่องของความรู้สึกก็เรื่องของบุตร แต่บุตรมันก็คือเรื่องของความรู้สึกอยู่ดีเนาะมันเหมือนกับจะต้องทุกข์ใจในอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่เรื่องโภคทรัพย์จัดเต็ม เรื่องตำแหน่งยศศักดิ์ได้มาเต็มที่ค่ะ เอาเถอะคนเราอยู่มาชาติภพหนึ่งนะก็อยู่ให้มันมีความสุขอะค่ะ นะ อย่างน้อยคุณไม่ต้องดิ้นรน ปากกัดตีนถีบหาเงินเลี้ยงชีพอย่างลำบากเหมือนคนอื่นๆเขานั่นคือวาสนาของคุณนะแม่หมอมองว่าอย่างนี้ สองไม้เท้า The World <laughs> มีอะไรไม่ดีบ้างเนี่ยไพ่ดีๆขึ้นหมดเลย โอ้10 ดาบอ๋อ10 ดาบตรงนี้อ๋อ The Hierophant มา Hangman เห็นไหม มันเหมือนกับ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มก้อนที่สูงๆหรือมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนความไม่ปลอดภัยใช่ไหม คุณมองว่าจะมีความไม่ปลอดภัยที่คนจะประทุษร้ายคุณคนที่จะทำลายคุณคนที่จะจ้องทำลายล้างคุณถูกไหมคะคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดตรงนี้แต่เขาบอกว่า The Hierophant น่ะคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มครองปกป้องคุณคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลคุณให้คุณปลอดภัยนะคะคือคุณไม่ต้องกังวลอะไรเลยยกเว้นในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำนะ ถ้าหากว่าคุณเจอคุณไสยมนต์ดำ ต้องบอกไว้ก่อนนะคุณไสยมนต์ดำเนี่ยทุกชนชั้นเล่นกันหมดอย่ามองว่าเป็นเรื่องงมงาย <laughs> เรื่องคุณไสยมนต์ดำเรื่อง พวกนี้มันมีตั้งแต่สมัยอยุธยาสมัยกรีกโบราณมันมีมาเยอะทุกประเทศทั่วโลกมีหมดนะคะ ทีนี้ ถ้าคุณเจอคุณไสยมนต์ดำหรือเจอภูตผีอะไรที่เขามาทำร้ายคุณยิ่งคนระดับสูงๆเขายิ่งเล่นกันเยอะถูกปะคุณอาจจะรู้ดีถ้าคุณอยู่ในระดับสูงๆนะ ทีนี้เขาบอกว่าคุณจะไปเจอคนที่จะถอนของให้คุณได้คนที่จะช่วยเหลือคุณได้หรือว่าจะไปเจอแบบ พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยคุณได้นะคะแล้วถ้าคุณเจ็บป่วย บางคนมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะแต่มันแลกมากับสุขภาพไง มันก็เหมือนเป็นทุกขลาภเนอะ รวยรวยอ่ะแต่ป่วยตลอดเวลาผ่าตัดตลอดเวลาอย่างเงี้ยหรืออาจจะโดนคุณไสยทรมานมานานก็แล้วแต่ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะหลุดพ้นจากบ่วงกรรม หลุดพ้นจากเรื่องของสุขภาพที่หนักหน่วงนะคะคือมันเหมือนจะพบยาดียาสมุนไพรการแพทย์ที่เก่งที่จะมาช่วยเยียวยารักษาคุณ ได้แต่ถ้าบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าคุณมาจากพวกของวัคซีนหรือเชื้อโรควัคซีนที่คุณฉีดไปเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับคุณไสย์มนต์ดำแต่มันเกี่ยวกับวัคซีนที่เป็นสารพิษอยู่ข้างในคุณต้องไปกินรางจืดนะคะหารางจืดมากินค่ะใบกะเพราต้มก็ได้นะราชินีขับล้างสารพิษ ของไทยอ่ะสองอย่างเด่นๆเลยอ่ะ ถ้าใครเป็นลิ่มเลือดอุดตันเกี่ยวกับเลือดเกี่ยวกับความดัน สองตัวนี้กินได้สับปะรดก็กินได้ผลไม้ไทยที่เป็นกรดทั้งหลายเนี่ย มันช่วยเรื่องของการหมุนเวียนเลือดได้นะคะ อ่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ เดินทางไปท่องเที่ยวต่างๆแต่เขาบอกว่าการเดินทางของคุณน่ะก็ต้องเดินทางอย่างระมัดระวังนะคะเพราะมันเหมือนกับจะมีคนที่ ไม่ประสงค์ดีกับคุณอยู่น่ะ อาจจะด้วยความหมั่นไส้อิจฉาริษยาคุณก็แล้วแต่นะคะ แต่เขาบอกว่าให้ระมัดระวังการมีปัญหากับคนที่มีชื่อเสียงได้เหมือนกันอะอยู่ในระดับเดียวกันอะระดับบิ๊กบิ๊กเหมือนกันนะคะ ถ้าการมีบุตรแม่หมอมองว่าคุณอาจจะต้องมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวมีการผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะก็คืออาจจะต้องไปทำกิฟ อาจจะไม่ใช่แค่ทำกิฟครั้งเดียวนะซึ่งอาจจะต้องหลายๆครั้งก็ได้กว่าคุณจะได้ลูกมานะคะคือเหมือนกับทรัพย์สมบัติมีมาเต็ม แต่การจะได้บุตรคนหนึ่งก็ต้องทรมานต้องมีความทุกข์มีความทรมาน ตรงนั้นก่อนนะคะจึงจะได้มานะในเรื่องของการงานถ้าคุณได้งานที่ดีคุณจะมีเกณฑ์ได้ รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้น แต่มันก็แลกมากับความอึดอัดนะความอึดอัดของคุณเหมือนกับว่า ได้โชคใหญ่มาก็ต้องมากับงานบางอย่างที่จะต้องทำแล้วทำให้รู้สึกว่าเป็นงานที่ทุกย่างก้าวอาจจะไม่ปลอดภัยด้วยบางคนทำงานเกี่ยวกับการศาสนาบางคนทำงานเกี่ยวกับการศึกษาบางคนเกี่ยวกับทำการเงินการคลัง ก็แล้วแต่นะคะ คือ ล้วนแล้วแต่ มันจะมีคนที่จ้องจะทำร้ายคุณอยู่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดทุกย่างก้าวในการที่จะทำแต่เขาบอกว่าเวลาที่คุณทำงานเนี่ยคุณก็ต้องหาผู้อุปถัมภ์มันจะมีคนอุปถัมภ์ที่ใหญ่ๆโตๆดูแลคุณอยู่บวกกับถ้าคุณเป็นคนมีศีลมีธรรม อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองคุณให้คุณปลอดภัยแหละค่ะให้ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ถ้าคุณมีหน้าที่มาพร้อมกับเงินฐานะก้อนใหญ่ที่คุณจะได้มานะบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเป็นคุณหญิงคุณนายอะไรก็แล้วแต่แต่มันพ่วงมากับ ธุรกรรมการทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องอยู่บนความ ไม่ปลอดภัยในชีวิตด้วยนะ อันนั้นสำหรับคนระดับใหญ่ๆโตๆเนาะแต่จะบอกว่า คุณก็จะปลอดภัย คุณก็จะปลอดภัยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดูแลคุณนั่นแหละค่ะ เพียงแต่คุณอย่าไปใช้อารมณ์ ทะเลาะกับใครนะคะนั่นจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับคุณให้คุณเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ อันนั้นจะดีสำหรับคุณมากกว่านะคะ แล้วทีนี้มีอะไรอีกเอาเป็นว่า สำหรับคนลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายนนี้นะ สุขภาพคุณจะได้รับการเยียวยาคุณจะได้รับการฟื้นฟูคุณจะเจอหมอดียาดีที่มารักษาคุณถ้าคุณโดนคุณไสยมนต์ดำคุณจะเจอคนเก่งที่จะมาถอนของให้กับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาคุ้มครองดูแลคุณและเดือนนี้เป็นเดือนมหาโชคมหาลาภ ของคุณนะคะมีเกณฑ์จะได้เลื่อนยศศักดิ์ในระดับที่สูงๆได้เงินก้อนใหญ่มีชีวิตที่เป็นคุณนายคุณชายนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าใครมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำ ก็ให้ทำอย่างระมัดระวังรอบคอบแล้วก็ให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะหรือถ้าคุณอยากจะได้ตำแหน่งงานอะไรวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่นะคะแล้วผู้ใหญ่จะช่วยให้คุณสำเร็จได้ เหมือนกับต้องมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณแล้วคุณก็จะได้เจอผู้ใหญ่ที่จะอุปถัมภ์คุณด้วยนะโอเคนะแม่หมอก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีดีสำหรับคุณเดือนหนึ่งละคุณก็จะปลอดภัยด้วยนะโอเคค่ะก็ตามนี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ